เอาละครับ แล้วก็ มีคนบอกว่าอยากดูโจโจ้ครับเจอกับ Hunter X Hunter นะ <laughs> ซึ่งสองเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดูทั้งคู่ครับ มาดูว่า ใครจะชนะไปได้นะนี่ครับเปิดมาเป็นกรกับโจทาโร่ก่อนเลยนะ เป็นพระเอกของทั้งสองเรื่องครับดูครับมี Star Platinum ครับของโจทาโร่กับมูดามูดาไม่ใช่มันโอราโอรานี่หว่าของโจทาโร่ขออภัยเลยครับไม่เคยดูแล้วมีครับกรนี่ปล่อยเน้นไว้จังหวะนี้แล้วเป็น combo ครับของกร เอาวะแล้วพุ่งไปพุ่งมายังไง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  ต่อยไปต่อยไปครับต่อกงกรต่อยยับยับครับ โจทาโร่โจทาโร่กูกระโดดอย่างเดียวเลย เอาโจทาโร่ชาร์จมาจังหวะนี้ก็ เอาว่ะโอ้โห เอาว่ะมูดามูดาไปมันก็ไม่โดนครับเอาจังหวะนี้แล้วก็ไม่ใช่มูดามูดาโอราโอราพูดผิดอีกแล้ว โอราโอราโอรา เอาครับจังหวะนี้ ดูทำไมท่าของโจทาโร่มันไม่โกงเท่าของดีโอเลยวะเนี่ย <laughs> แต่โจทาโร่มีหลายอันนะแต่ผมเลือกอันแรกมานะผมก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันแต่จังหวะนี้คือ combo ก็เริ่มได้เรื่อยๆครับ combo เริ่มติดเรื่อยๆจอกรนี่งัดหินมาใส่เอาว่ะ เอาว่ะแล้วมีปล่อยเนนไปจังหวะนี้ต่อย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 เป็น combo ทุบใส่ครับเอาว่ะโจทาโร่ กูหมอบแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอายังไงเอายังไงคู่นี้เหมือนมีการดูเชิงกันเยอะแล้วมีโอราโอราโอราจากโจทาโร่มาใส่ครับก็ต่อยต่อยไปอีกเอาดิเอาอีกดิ เอา เกมหลุด อีกโอ้ เอาละครับแล้วก็ เนื่องจากตะกี้ครับมันหลุดไป <laughs> ก็เลยต้องเอาอันใหม่ครับคราวนี้เป็นมาแบบแพ็คคู่เลยแล้วกัน ไม่รู้เมื่อกี้มันบั๊กเพื่อมันบั๊กเรื่องอะไรนะไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะไป error สักตัวหนึ่งครับที่ผมเลือกมาตะกี้มันก็เลยเกมหลุดคราวนี้ผมเลยลองเปลี่ยนโจทาโร่ครับเอาเป็นล่ากางเกงเหลืองแล้วกัน <laughs> แล้วมาแบบ พร้อมๆกันเลยครับสู้กันพร้อมๆกันเลยก็คือมีกรกับคิรัวครับจะสู้กับดิโอแล้วก็โจทาโร่นะแต่จังหวะเนี้ย จังหวะนี้คือดิโอ bug ดิโอ bug เฮ้ย เอา <laughs> เอาดิโอหาย bug แล้ว <laughs> เอาครับมาดูในแมตช์กันบ้างครับจังหวะนี้จะดูเหมือนโจทาโร่เนี่ยจะเลือด ลดน้อยแล้วนะเพราะว่าดิโอ bug ไปตะกี้แต่จังหวะนี้ดิโอปามีดใส่แล้วเลเซอร์ปามีดยังไงต่อ โอ้โห combo คือใคร combo แรงมากครับ combo คอมจอยจังหวะนี้แต่ว่าดูเหมือนทีมเวิร์กเนี่ยคิรัวกับกรจะดีกว่านะ มีการโจมตีที่แบบ ต่อเนื่องกันมากกว่าครับดูครับเนี่ยครับพอคิรัวโดนกรก็ไปสวนต่อครับจังหวะนี้โอ้ แต่ระยะของไอ้พวก stand นี่มันไกลเหลือเกินแต่จังหวะนี้โดนเป็นแซนด์วิชครับสองคนระหว่างโจทาโร่กับดิโอเอาว่ะแต่มีสายฟ้าของกรมาอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่สายฟ้าของคิรัวสิเป็นของกรอะไรล่ะ เอาว่ะเอาว่ะแล้วโจทาโร่คือหมอบไปแล้วครับตอนนี้ดิโอต้อง ลุยคนเดียวครับดิโอผมเอาร่าง final มานะไม่เอาร่าง K1 มาเดี๋ยวมันโกงเกินไปครับ เอาคิรัวมาสายฟ้าใส่มีโยโย่สายฟ้าครับไม่เคยดู <laughs> โอ้แล้วดูครับโจมตีต่อกันไปเรื่อยๆครับดิโอจะได้พักหายใจหรือเปล่าเนี่ย มีต่อยแบบ แล้วดูครับโดนปล่อยเน้นใส่แล้วสวาลูโดแต่ก็ไม่ไหว <laughs> ดูครับก็คิรัวครับชาร์จให้ก่อนโจมตีครับโอ้โห teamwork teamwork จัดๆเอาครับก็เป็น
離れりゃまず一安心かな。
Hunter X Hunter ครับที่เอาชนะโจโจ้ไปได้ในราวแรกมาดูราวที่2กันบ้างว่าจะเป็นยังไง มีชาร์จเลเซอร์มาแล้วปามีดใส่ชาร์จเลเซอร์ก็ปามีดไปอีกเอาอีกปาแล้วต่อยต่อยต่อยไป ดูครับอย่างเท่ครับท่าของดิโอมันเป็นคนที่แบบ moveset ท่าแบบมันเท่มากนะว่าจะเป็นร่างอะไรนะ เอาครับดูมีการแยก fight ครับสองคนนี้ มีการแยก fight เกิดขึ้นแต่จังหวะนี้ก็มารวมกันอีกแล้วแล้วก็มีมูดามูดามูดามาใส่กอนครับกอนหน้าแหกไปแล้ว กอนคือโดนจนหน้าแหกเอายังไงเอายังไงดีเอายังไงดีมีการ <laughs> ต่อยมาของ โอ้โหมันคือมองไม่ทันแล้วจังหวะนี้เอาแล้วมีการใช้ท่าพร้อมกันครับแต่จังหวะนี้ ต่างฝ่ายต่างโดนครับโอ้โหแต่จังหวะนี้คือดิโอโดนเตะเป็นลูกวอลเล่เลยแล้วลูกวอลเล่ใครเขาเตะกันวะ <laughs> จังหวะนี้โอ้โหมีมูดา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 มาครับใส่ขี้รัวครับโอ้โหดู แล้วดูหมดเวลาครับโอ้โหเดี๋ยวหยุดเวลาแล้วมันหยุดหมดเลยครับจังหวะนี้กรจะด้องแล้วกรจะตายแล้ว กรจะตายแล้ว เอาเรามาชาร์จตอนนี้เหลือคิรัวคนเดียวครับเราจะทำอะไรได้ไหมคิรัวจะทำอะไรได้หรือเปล่าแต่โหมี เจอสองคู่นี้ลุมนี่คือแบบ <laughs> แทบไม่ขยับครับนี่ครับ แล้วมีต่อยมาของมูดามูด้าเอ้ยอันมันโอลาโอล่ากับมูดามูด้าโอ้โห ดู <laughs> โดน stand ประกบกันอย่างนี้ก็ไม่น่าเหลือว่าโอ้โหมี to be continue ด้วยเวลาชาร์จเอ้ยเวลาชนะ เอาครับก็เสนอกัน1-1ครับจังหวะนี้ก็มาดูกันว่าเราสุดท้ายเขาจะเป็นชนะไปครับโอ้โหดูคิรัวครับคิรัวนี่เปิดสวยครับตะกี้นี้แต่เจอสวาลูโดมาแล้วดูดเลือดมาแบบนี้ครับก่อน เอาวะเอาวะต่อย ดูครับการโดนดูดเลือดเอาอีก เอายังไง เอาครับแล้วมีชาร์จมาของ ดิโอ โอ้โหอะไรยับไปหมดแล้วเนี่ย แล้วมีคิดโอ้โหมันมองไม่รู้เรื่องครับจังหวะนี้แต่จังหวะนี้มี คือมีการโดนต่อยของกรครับแต่จังหวะนี้มีการสวนกันเกิดได้เอาแล้วคิรัวไปทำ skill ใส่กรทำไม <laughs> โอ้โหดูครับ ชอบ combo ของกรนะคือแบบ มันดูแบบต่อเนื่องดีครับ การต่อ combo ของคู่นี้นะแล้วมีเหมือนมีการแยก fight เกิดขึ้นครับโจทาโร่เจอกับคิรัวครับแล้วมีกรเจอกับดิโอ แล้วเริ่มมารวม fight กันเกิดขึ้นแล้วมีกรนี่คือเป็นตำแหน่งชาร์จรัวๆนะชาร์จให้เอ้ยคิรัวนี่ชาร์จให้เพื่อนแต่จังหวะนี้กรชาร์จแทนละ ชาร์จให้เพื่อนเล่น <laughs> สาย support ครับโอ้โหแล้วเจอ double stand มาแบบนี้โอ้โห โคตรเท่ ดูครับแล้วมีชาร์จมา ก่อนนี้มีท่าประจำตัวครับท่าพ่นสายฟ้าใส่แรงเหมือนกันนะ แรงเหมือนกันแต่ว่า จังหวะนี้ Hunter X Hunter เลือดน้อย ลงเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมพูดสลับฝั่งแล้วตอนนี้ กลายเป็นโจโจ้ที่เลือดน้อยแทนแล้วจังหวะนี้เรามีดูดเลือดมาของดิโอ โอ้โหแต่มีสายฟ้ามาของคิรัวครับจังหวะเมื่อกี้เอาดิเอายังต่อย เอายังไงเอายังไงชาร์จไฟฟ้าไปอีก เดี๋ยว คิรัวมันสแปมเฮ้ย คิรัวมันสแปมมันเจอดูดเลือดครับเอาจังหวะนี้ดิโอต้องโดนลุมสองครับแต่เลือดนี่เยอะกว่านะ แล้วมีชาร์จของคิรัวมาเอาก่อนก็เปิดเหมือนกันเอาว่ะมันเหมือนมันเป็นเน้นใช่ไหมคุณผู้ชมโอ้โหแล้วมีไก่มี combo รัวๆครับจังหวะนี้ดิโอต้อง handle สองคนให้ไหวครับ จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยโดน ไม่ไหวครับ ดิโอ โอ้โหโจทาโร่ร่องไปก่อนครับก็เป็น Hunter X Hunter ครับที่เอาชนะไปได้ครับ แล้วก็จบไปครับสำหรับไฟตามคำบอกครับโอ้ที่แรกผมว่าจะเอาลมมิดนะแต่แบบตัดแยกแล้วกันให้มันเป็น ส่วนๆไปนะก็เดี๋ยว จะงงกันเดี๋ยวมันจะหาคลิปอะไรไม่เจอกันก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับผมเจ็บคอมาก